สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ สามสิบเด้อครับพี่น้องสามสิบครับ
ค่ะ
มื้อนี้ก็มา อ่า ขึ้น ของบูชาครับพี่น้องเนาะองค์พระพิฆเนศมีกล้วยหอมทองอย่างดีครับผมแล้วก็น้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีขอโชคขอลาภนำองค์พระพิฆเนศนำเพราะว่า
ค่ะ
ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ แตกจนได้ครับผม
โอ้ยว่าแล้วเนาะเฒ่า
ครับผม เพิ่นวนแตกนี่เลย ครับบ่ว่าจะเป็นศูนย์แปดหรือว่าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ มาสรุปสุดท้ายครับผมแปดแปดครับพี่น้องเนาะ
ป้ายทะเบียนรถอีก
งวด ป้ายทะเบียนรถไป
แม่นอีหยังค่ะท่านผู้ชมโอ้ย
ไปซ่อมไปต่อยรถ หมู่บ้านนี่ครับออกอีกแล้วครับพี่น้องหาสองสองหาออกตัวกลางเลยครับ
ล่าสุดเก่ามาเชียร์ไป ไปอีกมาหาซี่อีก
เมียน ครับ
สี่สองกับสองงวดหาซี่กับสองงวดว่าแม่นบ่เฒ่า
ครับ
หาสองอีกค่ะท่านผู้ชมไปทะเบียนรถ
เมียน
ขอให้ไปไทยในเด้อสามตัวเนาะ
ติดไว้ในเด้อครับพี่น้องเมียน เอา มาเบิ่งกันครับพี่น้องเนาะเลขธูปที่ขอกับองค์พระพิฆเนศเป็นแนวทางรัฐบาลไทยเทิงลาวพัฒนาวันที่หนึ่งพร้อมกันเลยเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ ตัวแรก
สาม
สามเด้อครับพี่น้องสามมาเห็นหัวแล้วครับผม เจน่าเบิ่งเอาเอาจังไฟมาเบิ่งอีกครับผม
ค่ะ
นี่ครับ แปดแปดเนาะเมื่อคืนนี่
โอ้ย เฮาก็ ว่าจักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ซึ่งทะเบียนรถ ครับ
ดวงก็อีหลี
ในขณะที่จุดธูปก็จะมีแนวทางตัวเลขผู้หาเจ็ดแปดให้พี่น้องซี่ได้รับชมกันนำเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ นี่ครับผม
ปูปูก็เดินดีเนาะ
งวดที่ผ่านมาครับผมแนวทางลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
สองแปดแปดห้าสองเลขออกปูจับให้เลยครับผม
ค่ะ
แปดแปดครับผม วิ่งลูดแปดพร้อม
ปูว่าลงสมุดให้แหน่
ครับ
อ่า พ่อน้ำเชี่ย สิลงของเซียนเพิ่นแม่ค่ะท่านผู้ชม มันติดใบเหลืองค่ะ
ครับแมน
<laughs> มันเป็นอีหยังค่ะท่านผู้ชมมันก็เป็นบางช่องเนาะ
ครับ
ค่ะอยากลงให้เพิ่นคักค่ะบัดนี้ก็เลยคุยกันเนาะบัดนี้ว่าเอาเบอร์โทรไปค่ะ พี่น้องก็จะได้เข้ากลุ่มน้ำปู
ครับ
เนาะเบอร์โทรปูก็คือ
ครับผม
อ่า จดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรปูห้าเจ็ดแปด
ครับ ครับผม ศูนย์เก้าห้า สองสามศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดห้าครับผม
ค่ะ เอาไหมค่ะจะซาเก่ามาเชียร์
ศูนย์เก้าห้า สองสามศูนย์ หนึ่งแปดเจ็ดห้าครับ
ค่ะเมื่อคืนคุยกันกับปู ปูว่าเอาลงให้แน่บัดนี้น้ำเชียร์เลยว่าขอเอาเบอร์โทรนะปูได้ได้ปูว่าจั่งซี้ก็เลยบอกสู่ปูฟังปูเพิ่นก็เข้าใจอยู่ค่ะว่า เป็นบางช่อง บางช่องก็ลงได้
ครับ
บางช่อง อันมือนั้นเก่ามาเชียร์ติดใบเหลียง
แม่นครับผม
<laughs> ว่าจะว่าเป็นอีหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม
แค่แค่เว้าก็บ่ได้ครับพี่น้อง
แม่น
เอาเอาไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
พร้อมกับเลขธูปเด้อครับผม
แม่นค่ะ
เลขธูปตัวที่สอง
สามสี่
สามสี่ครับพี่น้อง
ไปไทยน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชม
ไทยนำเด้ออันนี้
เอาเท่าเดี๋ยวเด้อ
หึ
สามสี่พี่ประกายดินี่กับพี่ต้อย
โอ้
อืม
ระวังระวัง เอา
เอามาเบิ่งของปูก่อนเนาะ
เลขปูก่อนครับผมบัดนี้
ค่ะบ่สับสนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับเอาปูกับจับสี่สามอีกพี่น้อง
ฮะบ้าน
เอาครับ วิ่งลวดบนล่างสี่กับห้าครับพี่น้องเนาะหนึ่งธันวาคม อันนี้รัฐบาลเลขเล่าได้ครับผมรัฐบาลเล่าครับผม สองตัวบนล่างสี่สองสี่สามห้าสองห้าสามครับผม
ค่ะ
กะกันเบิ้ลน้ำสองสองศูนย์ศูนย์หกหกครับผม กลับด้วยครับ หมดว่าหันกับเขาเลขวิ่งเพิ่นเดินดีได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
เดินดี ว่าหันเพิ่นเขาแปดงวดนี้สี่กับห้า
ค่ะ
เอา
งวดใหม่ดิบ่านี้
กับพิจารณาเบิ้งได้อครับผมเพราะว่าตอนนี้เลขธูปที่จุดขอกับองค์พระพิฆเนศเป็นเทิงเลขไทยเลขลาว มาชนกันกับเลขปูครับผมนี่ อัดแบบสดๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมไม่มีการเตรียมการครับผม
โอ้ควร
นี่ครับผม สามสี่ตัวจุดท้าย
อืม
เป็นหามได้ครับพี่น้องเป็นเลขหามเลขหาบ
หาบ โอ้ค่ะท่านผู้ชม
สามสี่สามครับผม
ค่ะ
ไปเทิงไทยเทิงลาวได้เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
เมื่อนี้จุดวันที่สามสิบพฤศจิกายนครับผมวันพฤหัสครับ
ค่ะ
ตรงกับเลขปูพร้อมครับเดี๋ยวเขามาเชียร์จะเขียนให้อีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะอู้สี่สาม
จะเอาไปสรุปให้น้ำเชียร์น้ำครับผม
ค่ะ
แนวทางตัวเลขถูกพร้อม นี่เลขปูเด้อครับผมปูหาเจ็ดแปด แคปหน้าจอไว้ สำหรับอ่า เบอร์โทรปูก็ได้ลงไปให้แล้วครับผม
ค่ะศูนย์เก้าห้า สองสามศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดห้าเบอร์โทรปูเด้อค่ะถ้าพี่น้องเอ่ออยากได้อีหยังก็โทร
ครับ ครับผม
ถามปูก
ถาม็ปู
จะได้เข้าในกลุ่มน้ำปูค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ปูว่าโอเคเลยน้ำเชียปูเพิ่นก็เห็นใจอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะก็หลายซ่องนี่เพิ่นก็เป็นคือเฮาอยู่
แม่น
ค่ะ พี่น้องหลายท่านเพิ่นก็รู้ แล้วบางท่านเพิ่นก็บ่รู้ว่าซ่องอื่นยังบ่เป็น อ่ะซ่องอื่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
<laughs> เพิ่นยังบ่เจอ
แม่น
ค่ะ
เอาอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ครับเลขธูปองค์พระพิฆเนศ
โอ้ยให้ลูกให้หลานได้เนี่ยเถอะปู่เอ้ยค่ะว่างหันกะจะแม่นว่าสินำเห็นบ่แปดแปดก็ได้อีโอ้กะถืออีหลี
นำตลอดเด้อครับพี่น้องนี่
ค่ะ
สามสี่สามครับผม
นี่งวดว่างหันเนาะเฒ่า
นี่งวดว่างหัน
อันนี้ขององค์พระพิฆเนศเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เรื่องเป็นตะนายเนาะเฮาเนาะโอ้ย
เทิงเลขอ่าทะเบียนรถเทิงเลของค์พระพิฆเนศ
แต่ว่าชุดนี้น้ำเชี่ยกะสินำไปออกไทยพร้อมนะคะท่านผู้ชมนี่
แมน
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
เอา
อ่า นี่ของปูเนาะ
ครับผมนี่ของปู
ค่ะนี่ของปูออกปั๊บส่งปุ๊บเลยปูก็เลยค่ะท่านผู้ชม ออกสะไอ้สองทุ่มครึ่งปูเพิ่นส่งมาประมาณอ่าเกินกันหานาทีนี่ล่ะ
แมน
เก่งอีหลีค่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้
พอเจริญศิลป์อีกคือกันเนาะ
พอจะเลื่อนสินอีกครับผม
ค่ะ
ปล่อยต่องวดขึ้นกัน
โอ้พอโมโหเลยพอเจริญศิลป์
ครับแต้มเดียวครับพี่น้องเพิ่นให้หกสองออกหาสอง
โอ้ ย ค่ะ
เอาเนี่ยเด้อครับพี่น้องพิเศษให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เลขธูปครับบูชาสามสี่สามครับผม
ค่ะ
เลขหาม
อืมโอ้
ครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับผม เลขธูปองค์พระพิฆเนศครับสามสี่สาม สามสี่สี่สามสามสามครับพี่น้องตัดเล่นบนล่างครับผมเพราะว่าจะเป็นเลขรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้องตรงกันงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบหกครับผม นี่ครับครับ
หาบแน่ๆเด้อ
นี่แหละครับพี่น้องครับผมแนวทางตัวเลขครับเลขทูบนี้ได้เทิงรัฐบาลไทยเทิงลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้องสามสี่สามครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปดครับผมนำเชียร์พารวยเอามาลงในคลิปเดียวกันครับพี่น้องเนาะสำหรับเลขทูบเดี๋ยวจะไปขยายอีกครั้งหนึ่งครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขสรุป หรือว่าเลขร่วมเสี้ยนของนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปเขียนให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับท้ายคลิปนี้ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมอ่าหนึ่งธันวาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมพอกันคลิปหน้าครับอ่าบ่ว่าจะเป็นพอเจริญศิลป์หรือว่าอาจารย์ผู้ครับผมอ่าเพิ่นก็ให้แนวทางต่องวดเดี๋ยวน้ำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอเป็นลำดับต่อไปเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ